หากลูกคุณขี้โมโห ชอบใช้แต่อารมณ์ควรสอนลูกแบบนี้ค่ะ ถ้าเราเอาไข่โยนลงบนหินหนูว่ามันจะแตกไหมคะ
แตกแน่นอนครับ
แล้วถ้าเราเอาไข่โยนลงน้ำหนูว่ามันจะแตกไหมคะ
ไม่น่าแตกนะครับ
ใช่แล้วลูกไข่ก็เปรียบเหมือนกับเด็กที่ชอบใช้แต่อารมณ์ขี้โมโห พ่อกับแม่ก็เปรียบเหมือนกับน้ำที่พร้อมเข้าใจหนู แต่เมื่อหนูโตขึ้นชีวิตจริงใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเพื่อน หรือคนในสังคมก็เปรียบเหมือนกับหินที่แข็ง หากหนูใช้อารมณ์แบบนี้กับคนอื่น คนอื่นเขาไม่จำเป็นจะต้องมาอดทน ไม่มีใครเข้ามาเข้าใจอารมณ์ของหนูปลอบโยนหนู เหมือนกับที่พ่อแม่เข้าใจหนูหรอกลูก ถ้าหากหนูทำไม่ดีกับคนอื่น หนูก็จะได้รับผลเหล่านั้นกลับมาเช่นกัน ดังนั้นเราจะต้องฝึกควบคุมอารมณ์ของตัวเอง อย่าคิดว่าอยากจะทำอะไรตามอารมณ์ก็ได้ แล้วก็อย่าใช้อารมณ์กับพ่อแม่เข้าใจไหมคะ หากคุณไม่รู้จะรับมือกับอารมณ์ของลูกยังไง แนะนำลงเรียนคอร์สการจัดการอารมณ์เด็ก0-8 ปีเลยค่ะ คอร์สนี้นะคะได้รวบรวมทั้งปัญหาต่างๆ แล้วก็วิธีการแนะนำที่ถูกต้องหลักการที่สำคัญ เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่สามารถนำไปปรับใช้ได้ทันที หากสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ